แซมมี่พาไป ระยอง โตเกียวมีสองงานด้วยเหมือนพี่น้องโตเกียวสองงานแยกสองงานมือนี่สองร่าง ป้าตะวัน เฮ็ดแบบหลายเรื่องเครื่องเสียงรถมาเจตีนะ ทั้งไม่ทั้งอย่าง
เอา
ทั้งมีจ่อมีอย่าง
เออทอดทิ้งมากจริง
โอ้เนาะสงสารเลยเด้
ต่อได้อยู่ดิ ชุดเดิมก็มีอยู่
ถอดมากเลยเสียอะไรจะเออ
ถ้าไปใช้บันนี้ คันใหม่เขาก็มีใหม่อยู่แล้ว
ขายครึ่ง ขายครึ่งหนึ่งก็ดีตัว
ไม่จะขายนางหรอจะขายมันจะดีหรอ
ใช่ก็จะกระบา กระบอกที่ว่ามันเก่าไปไหนที่เลย
ก็บอกมาให้ศิลปินใส่ครับ
มันนำกับพ่อ
ก็บอกเข้าไปเสิร์ฟเหมือนเดิมแหมหมายถึงว่า
ของไม่ได้เหมือนเดิม
มันต้องแยก
ขนาดแค่นี้ยังแคบเลยไอ้ไม่มีศิลปินยังขี่คอกันอยู่
มันต้องใช้นี้เลยนะแบบนี้
เอาไว้เดียวคือเอาไว้ใช้แบบส่วนตัว ถ้าไม่อยากขายแล้ว
มีขั้นไหนละไหม มีขั้นใหม่เราไหมก็จะ
เอา
ใจอยู่
ไปไกลๆมันจะตีเป็น
เออนั่นละ
เพราะตอนแรกว่าเสีย
ขอเอาโปะขายดี
นึกว่าเสียมาไว้แบบสำรองแหมแบบ เป็นน้ำมันนี่สำรองแบบ
พ่อ
มันหลายบทเลยเนาะ
เพราะมันหลายของอะไร
เผื่ออยู่นี้ออกงานเดียวไงบอกว่าเออไปขับมาซิตี้ไปนะ
อาด
โอ้
ปวดพ่อเหรอวะ
คืนนี้ไปงานเดี่ยวก็เอามาซิตี้ไปนะ
ไม่มีศิลปิน อนาคตภายภาคหน้า
เทือหนึ่งคู่จุดนี่แลสวดแล้วมีเฟซหนึ่งเขาไม่เป็นว่าคู่จุดนี่นั่นใครเขาไปเบิ้งแล้วอหย่างล่ะ โอ้ย มีเนื้อเขาอ่านบ่ทันเลยพี่น้อง ยังเป็นเงาหลายยังปึกอยู่ ขันโตเกียวมิวสิกกันพิมพ์ผิดบ่ต้องตกใจนะพี่น้องเด้อเพจโตเกียว ผู้หนึ่งก็จบม.อันผู้หนึ่งก็จบป.6ผู้หนึ่งกัน โอ้รีวิว เขียนมาพยานมเขียนรีวิวพยานมเขียนอันรีวิวใส่กับปูแคบหมูไว้ไง รีวิวอันรีล่อลิงแหม่ สิวารีอยู่ดี
รีวิวกับรี่หักรี่เมจิ
อยากบรี
ประกาศขายโกดัง ที่พร้อมโกดัง มีคนถือบุญในป่าไม่ได้ดงมีคนถือบุญ ได้ทมมาดิ
อ่ะก็พ่อหลานเลยยังมีคนซื้ออยู่
โอ้ย ขายธนาคารไหมเขาจะเอาบุญ แต่มันจะได้ราคาแบบนี้แบบไหน
ธนาคารตัวนี้เก็บไว้แต่ว่าธนาคารมันตกลงมา3 ชั่วโมง อันนี้เคยได้
ตกอยู่หรอมันไม่ขึ้นไปหน้าหรอที่อ่ะ
ราคาเด็ก
ราคาเขาเอาราคาแบบตาม
เอาเขาจะกดเราหมายถึงว่า
ไม่ใช่เขาจะเอาราคาตามจริงกฎหมายไหม
เอา
คือตามกฎหมายเนี่ยมันสมมติมันไร่ละ 50,000แต่ขายกันจริง4-5
ราคาประเมิน
แสนอะไรเงี้ย นั่นแหละ เขาก็เอาตามนี้เลยเขาประเมินได้แค่นี้นะ จะไม่เอาจริงๆนะ
คุณจะเอา100
เรียนนามผู้ใหญ่ กระปุกเล็กมันกินง่ายนะมัน แบบว่าพกพาง่ายไหมพี่น้องมันบอกเธอทางพร้อม กินเล่นกินหัวได้เลยนี่ไม่ถือทางด้วย เบรกแฮงบอดีเด้ออีพอ กูลาเข็มขัดก่อน
เรียกไรเดอร์เขียนคิวอยู่
นี่พอ
ฮะ
พอ จะลองมา
คุณพ่อเหรอ
ย่างตลาด
มีคุณพ่อข้างหน้าเหรอ
นี่
รู้ได้ไง
มันมีอย่างตลาดเลย
อย่างตลาดอีกแล้วกูสร้างอย่างตลาด ย่างตลาด ย่างตลาด
เกิดย่างตลาดไหม
คำว่าอย่างตลาดขึ้นพอบอกเบียกรถ
เอ้าสกบายางตลาดดิ
ย่างตลาดซะมันเป็นอีสานซะ
ย่างตลาดเลย ก็พ่อกับเอิญย่างตลาดเลย
จะไปดูโกดังถ้ามัน พอขายก็จะขาย มัน13 ไร่อยู่นั่นน่ะ13 ไร่13 ไร่ บวกโกดังบวกถมที่ หมดเป็นล้าน ห้องน้ำก็บักคักบักเลิศ จากกระจันดาวไพรวันนี้ขอ ไม่ได้ไปงานศพแม่เย็นพี่น้องกสิส่ง กเสียจิตเป็นอะไรส่งเพิ่นขึ้นสวงสวรรค์เด้อแม่เอ้ย อันนี้ก็ได้ พี่โนดไปอยุดอก
ไปบอก
ไปแล้ว เห็นอยู่ นี่แหละย่างตลาดนะเห็นว่านี่หอดย่างตลาดแล้ว ห่วยย่างแหม ต้นย่างสินะใช่ไหม ต้นย่างมีคนไม่คนบางเขาเอ่ยมาต้นย่างอยู่บ่ ต้นย่าง
ต้นย่าง
ไหนต้นย่างไงก็เลยเป็นย่างตลาดไง โรงเรียนยางตลาด ต้นยาง คนไทยเรียกว่าต้นยางใช่ไหมบริษัทว่าอะไร ก็ต้นยาง
เป็นย่างเป็นกรีดยางหรือว่าเป็นกรีดยาง
กระยาง
กระยาง
กระยางตัวใช้ยางไหม
กรีดยาง กินได้ไงปลอดภัย
แต่ที่นั่น
ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ ประโยชน์ไม่ค่อย ได้เห็นเท่าไหร่ในเวลานี้แต่ว่ามันก็ยัง มีได้ส่งของส่งอะไรอยู่ แต่ขายของขายแคบหมูอยู่ ส่งแคบหมู ก็ได้ส่งแคบหมูอยู่ ขายให้พี่ดิวจ้าพะนะโอ้ย เราจะไปซื้อไปใช้ มันบอนั่นดอก
แล้วกี่มันเป็นยังมันเป็น
เมื่อกี้เป็นทงหน้าฉันซื้อ3 ล้านกว่าบาทซื้อ มองอันโกดังอะนะ มันไรละ200,000มัน13 ไร่มันเท่าไหร่มัน3 ล้านกว่าบาทตอนซื้อเด้ แม่นบอกว่า200,000 250,000บอกว่า ประมาณ250,000ซื้อไว้ไร่ละ250,000ไร่ละ250,000แล้วก็ถมหมดเกือบล้าน สร้างโกดังอีก มูลค่าประมาณ10 ล้าน ใครเรียนแสดงเขาจะไป อยากเป็นผู้โชคดี ผู้โชคดี ขายพี่หนุ่มพะนะ <laughs> พี่หนุ่มจะได้ควันฉันจะแบบนี้ กับแม่กับไปขายเขากับไปขายเขา
สำเก่า สำเก่า
ซ้ำเก้าแล้วนะ
เศร้าพอดก็เลยหยุด
ฮะ
เศร้าพอดพญานุมเศร้าพอดก็เลยหยุดพญานุม
แล้วก็ได้เงินมา
ก็ บอก็กลายเป็นกอจะคองก็เก่าไป
เออสรุปแล้วไปขายเขา
เรียน
เส้นนี้น้ำท่วมดีดีเด้อย่ามฝนตกนี่
แล้วไฟแดงว่า
แต่เขาไปยังเขาก็ได้จอดกันเขาตามกันเอง
เอาลาก
จูงรถที่ยางตลาด เจอกันงานกาชาดหนองบัวลำพูด้วยจ้าเจอกันครับบึมบัมแน่นอนอิสมาเรื่องบึมบัมแน่นอนจ้า
งานกาชาติหนองบัวลำพูเป็นไงบ้าง
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
สร้างเหยียบคนไหม
เออช้างเหยียบคนตายไหมล่ะ
ว่าตายหรอกเพราะมัน สร้างมันตื่นอยู่มือนั้น มันเลยแลน
ที่เปิดไฟดู
เปิดอะไร
ออก
แต่ไม่ตายใช่ไหม
น่าจะไม่ตาย
อุ้ย เหยียบเฉยๆค่ะสร้างค่ะ
แต่ว่าเห ยียบอกนะเหยียบอกมันนะขามันอ่ะ
เหยียบซื่อๆอยู่มันทางสร้างเลยล่ะค่ะ เหยียบเฉย
<laughs>
ๆช้างเนาะ
ช่างอย่าไปเยอะ
ความสวยเป็นบาป
สัญญามันเป็นแค่ลมปากใส่บอกว่ารักใส่บอกว่าห่วงหายังจำมาทุกคำที่บอกคิดว่าสิมาหลอกก็อย่ามานอกสายตา
ไม่มีเปล่า
โบท็อกกำลังมา ปวดอกเลย จบนอนแต่งหน้า ตื่นมาจะ